สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สำหรับราคาทองคำในคืนนี้นะคะ ทองคำมี technical rebound โดยปรับขึ้นเล็กน้อยจากการเล่นข่าวของกรีซบ้าง ขณะที่ตลาดการเริ่มกังวลเกี่ยวกับตลาดหุ้นจีน ที่ปรับตัวลดลงไปกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในระยะเวลาเกือบ หก เดือน ขณะที่จีนมีการออกมาตรการควบคุมการซื้อขายหุ้นในตลาดเซี่ยงไฮ้ ซึ่งการร่วงลงดังกล่าวมีผลกระทบลุกลามไปทั่วเอเชีย โดยเฉพาะตลาดหุ้นญี่ปุ่นและฮ่องกง ขณะที่ตลาดทองคำดูจะไม่ได้รับผลกระทบจากตลาดหุ้นจีนเท่าไหร่นัก โดยยังคงเคลื่อนไหวระดับล่าง และตลาดก็ไม่ได้ตอบรับกับข่าวของเฟดเท่าไหร่นัก เกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ต้องขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจของสหรัฐ และย้ำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อ สองเปอร์เซ็นต์ ก่อน สำหรับคืนนี้จะมีการประกาศข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐได้แก่ Unemployment Claim ที่คาดว่าจะออกมาดีขึ้น โดยมีผู้ขอรับสวัสดิการคนว่างงานลดลงประมาณ เจ็ดพัน ราย สู่ระดับ สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ราย โดยตลาดยังคงให้ความสำคัญไปในทางวิกฤตหนี้กรีซ สำหรับคืนนี้คาดว่าราคาทองคำจะเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง เหรียญ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำคืนนี้นะคะ มีสองรายการ หนึ่ง เวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง มีจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการคนว่างงาน และ สอง เวลาสามทุ่มสิบห้านาที มี เอฟ โอ เอ็ม ซี Member Brainard Speak และยังติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกานะคะ แล้วกลับพบกับบุญครองพร Night Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ